สวัสดีวันเสาร์ค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันแรกนะคะที่เปิดเรียนนะคะ ก็ไปเรียนภาษาเยอรมัน เอ สอง กันนะคะทุกคน แต่ว่าเราเรียนกับเพื่อนที่ทำงานอีกสองคนเป็นสามคนเนาะก็มาแบบจะพาไปดูบรรยากาศในห้องนะคะ โอ้ยเงินก็ต้องหาภาษาก็ต้องเรียนนะคะ จะมาใช้ชีวิตที่ต่างประเทศนี่มันไม่ใช่เรื่องง่าย ๆนะคะ ทุกคนก็คือแบบเราก็ต้องเรียนภาษาบ้านเขาอะเนาะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงเนาะก็ วันนี้อากาศเย็นด้วยนะคะ ก็ไม่ได้เย็นมากหรอกแล้วก็ฝนตกแต่ตอนนี้แดดออกแล้ว เดี๋ยวเราไปเจอเพื่อนสาวกันอีกสองคนเลยค่ะ
ไปจ้า
นั่นนะคะ หน้าตาของคนมาสายนู่นน่ะ วิ่งอยู่น่ะ เห็นไหมน่ะ เออ วันแรกก็สายจ้าโรงเรียนของเราไม่น่าอยู่ เพราะฉันไม่อยากเรียน <laughs> วันแรกก็สายนะคะ อันนี้โรงเรียนนะคะ ภายในโรงเรียน
สายนะคะ เกือบยี่สิบนาที อีเมลเร็วๆ เร็วๆ ชิบหายสาย
ตอนนี้นะคะ พักเบรกครึ่งชั่วโมงค่ะทุกคนเดี๋ยวจะไปหาอะไรกินก่อนเนาะ เป็นยังไงบ้างคะเพนนีเรียนวันแรก
ขี้เหนียว
<laughs> ขี้เหนียว
ได้ข่าวว่า
พักเบรกจ้ามากินอาหารนะคะ ที่มันจะเป็นตรงเนี้ยค่ะมิโกเนาะ นี่นะคะเก้าฟรังค่ะทุกคน มีไก่ แล้วก็มีมะเขือเทศเอ้ย มีอะไรนะมันฝรั่งแล้วก็มีผักนะคะเขาถามว่าเอาซอสไหมแต่เราไม่เอา อันนี้เท่าไหร่
เทมปุระ
เจ็ดฟรังกว่าค่ะ อืม
ไม่เอาซอสมา
กินอันนี้ไม่อิ่มนะคะ มาต่อแม็ก <laughs> โอ้ ตอนนี้ก็กลับมาจากเรียนเสร็จแล้วนะคะ จะบอกว่าเรียนวันแรกก็รู้สึกว่า เออตัวเองไม่กดดันมากนะคะ แต่ก็แบบ ยังงงๆกับพวกแกรมมาเขาอยู่เนาะก็สนุกดีนะคะ คุณครูสอนได้โอเคไม่ไม่น่าเบื่อ แล้วก็แบบว่าไม่จี้นักเรียนจนเกินไปเนาะเราก็เลยแบบเรียนได้ <laughs> เพราะเราเรียนไม่เก่ง นี่นั่งข้างเพื่อนก็ชะโงกคอดูเพื่อนแบบเออเขียนว่าอะไรวะอะไรอย่างเงี้ย ก็สนุกดีนะคะ เดี๋ยว คือเราไม่ได้ถ่ายรูปภายภายในห้องเรียนมาให้ดูเนาะเดี๋ยวรออาทิตย์หน้าก็แล้วกันวันนี้วันแรกไง แล้วก็สายด้วยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวครั้งหน้านะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาพาไปดูนะคะ ที่โรงเรียนว่าโรงเรียนน่าเรียนไหมนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปเที่ยวคลิป ที่แบบถาถมไว้ที่หมักหมมไว้ เดี๋ยวก็จะพยายามเอามาลงนะคะ ทุกคนแบบว่าที่เราไปเที่ยวมาเนาะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะแล้วเจอกันครั้งหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ